12 ร้านชื่อแปลกยังไม่ทันเปิดลูกค้ามาเต็ม การเปิดร้านอาหารร้านเครื่องดื่มสำคัญคือเรื่องของคุณภาพและบริการ แต่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าการจะทำให้คนจดจำร้านของเราได้ง่าย ชื่อร้านจึงเป็นประการด่านแรกที่ลูกค้าจะได้เห็น ยิ่งสมัยนี้โซเชียลมาแรง อะไรที่แปลกแหวกแนว มักมีการแชร์ต่อกันอย่างรวดเร็ว เท่ากับเป็นการโฆษณาร้านให้คนรู้จักแบบไม่ต้องเสียเงิน ซึ่งเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com เชื่อได้ว่ามีผู้ประกอบการไม่น้อยที่คิดอยากตั้งชื่อร้านให้แปลกใหม่ เพื่อหวังผลทางการตลาด ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะได้ผล เพราะบางร้านกลายเป็นร้านชื่อดังในชั่วข้ามคืน ลองมาดูกันว่าชื่อร้านแปลกๆที่น่าสนใจนั้นมีอะไรบ้าง 1. ส้มตำวิปริต ส้มตำวิปริตเป็นร้านส้มตำและอาหารอีสานในย่านตลาดโอโซนวันดอนเมือง ซึ่งไม่ได้แปลกแค่ชื่อร้าน แต่ชื่อเมนูเองก็แปลกไม่แพ้กัน เช่นตำวิปริตยกร้านตำชะนี เป็นต้น เรื่องของรสชาติความแซ่บก็โดดเด่น และเอาใจคนรักอาหารอีสานได้อย่างดี และเชื่อได้ว่าชื่อร้านส้มตำวิปริตคงอยากจะทำให้เราได้เข้าไปลองชิมรสชาติว่าจะอร่อยกันแค่ไหน 2. ตำแปลกแซ่บลืมผัว ยังอยู่กันที่สายแซบแต่คราวนี้เป็นชื่อร้านตำแปลกแซบลืมผัว ถือได้ว่าเป็นร้านชื่อดังที่ขายดีมากๆ ทั้งช่วงเที่ยงและตอนเย็น มีให้เห็นอยู่หลายสาขาเหมือนกัน เมนูอร่อยที่นี่ก็ครบถ้วนทั้งตำปูม้าตำอีสานตำไข่เค็มตำซั่วตำไทยและอื่นๆ ที่เป็นอาหารสไตล์อีสาน รสชาติความแซ่บอาจจะเด็ดจนลืมผัวที่บ้านได้จริงๆ 3. ชาบูเห็นหมี ชาบูเห็นหมี ร้านชาบูราคาเบาๆ เริ่มที่ 199 บาทขึ้นไป นอกจากนี้ยังมีน้ำซุปที่เป็นตัว signature ของร้านคือ น้ำซุปฮ่องเต้ น้ำดำ ต้มยำน้ำข้น และหม่าล่า โดยทุกราคาสามารถเลือกน้ำซุปได้ถึง 2 อย่าง และจำกัดเวลาการทาน 120 นาที สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านก็สามารถโทรสั่งออนไลน์ได้ ราคาก็แตกต่างกันไปตามวัตถุดิบที่เราเลือก 4. เย็นตาโฟตอแหล เล่นคำแรงเลยทีเดียวกับร้านเย็นตาโฟตอแหล แถวถนนนวลจันทร์แต่ก็ถือได้ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดที่รสชาติจัดจ้านขั้นสุดยอด เมนูแนะนำคือเย็นตาโฟต้มยำ รสชาติจี๊ดจ๊าดเผ็ดกำลังดี นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆที่น่าสนใจ เช่น ข้าวขาหมูและกระดูกหมูในน้ำซุป และคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกับร้านนี้เพราะชื่อร้านที่ดึงดูดใจเหลือเกิน 5. แหลกไม่แหลกบายปากหมาหน้าหนวด แหลกไม่แหลกบายปากหมาหน้าหนวด อยู่ตรงปากซอยจุฬาซอย 6 ติดถนนบรรทัดทอง อยู่ระหว่างซอย 4 กับ 6 เมนูเด่นคืออาหารอีสาน เมนูเช่นปลาแซลมอน ส้มตำข้าวโพดไข่เค็ม แกงผักหวานปลาย่างไข่มดแดง ไปจนถึงเมนูพื้นฐานของร้านอาหารอีสานอย่างคอหมูย่างหรือปีกไก่ทอดเป็นต้น 6. ร้านลักจุ่มมุมตึก เป็นอีกหนึ่งร้านหมูกระทะชื่อดังที่มีทั้งต้มและย่างด้วยอาหารมากกว่า 100 รายการ หมักเองด้วยสูตรเฉพาะ ราคาเริ่มต้น 169 บาท มีวัตถุดิบคุณภาพทั้งหมูไก่เนื้อทะเลของกินเล่น เป็นร้านที่แค่เห็นชื่อก็คิดได้ว่าหลายคนน่าจะอยากไปลองทานกันดูสักครั้ง ว่าอร่อยสุดยอดแค่ไหน 7. ข้าวผัดไม่เลือก ข้าวผัดไม่เลือกอยู่ตรงตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าถนนจรัญสนิทวงศ์ชื่อร้านบอกแล้วว่าเมนู signature ของร้านย่อมเป็นข้าวผัด โดยมีสารพัดข้าวผัดให้สั่งได้อร่อยตามใจ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหมู ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดทะเล ไปจนถึงข้าวผัดรวมมิตร ข้าวผัดอเมริกัน สาวกคนรักข้าวผัดก็ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง 8. ฉันไม่ว่าง อีกหนึ่งร้านย่านบรรทัดทองใกล้ MRT หัวลำโพงและ BTS สนามกีฬาแห่งชาติ เป็นร้านที่โดดเด่นในเรื่องของอาหารทะเล ตั้งอยู่ย่านใจกลางเมือง เมนู signature คือ ข้าวผัดฉันไม่ว่าง ก็สมชื่อ เพราะเป็นข้าวผัดทะเลอัดแน่นเครื่องเต็มจาน โดดเด่นที่หมูยอหั่นเต๋าปริมาณล้น และไข่ต้มผ่าครึ่งท็อปปิ้งหน้าข้าวผัดด้วยเนื้อปูก้อนและกุ้งตัวโตๆให้กินกันไปเต็มๆหรือจะเป็นต้มยำกุ้งแม่น้ำปลากระพงทอดน้ำปลาไข่เจียวปู หรือจะเป็นกุ้งเผาปลาหมึกย่าง หอยหวานเผา หอยเชลล์ย่างเนย หอยแมลงภู่อบสมุนไพร ก็ล้วนแต่น่ากินทั้งนั้น 9. แดกหัวมัน ร้านอาหารทะเลชื่อแปลกที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากที่ตลาดหัวมุม ด้วยกุ้งเนื้อแน่นตัวโตและสดใหม่พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดจึงทำให้ร้านอาหารชื่อแปลกแห่งนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และที่มาที่ไปของชื่อร้านอาหารสุดแปลกแห่งนี้ก็มาจากกุ้งเผาตัวโตที่มีมันกุ้งไหลเยิ้มออกมา 10. จางวางอิ่ม ชื่อร้านมาจากเจ้าของบ้านเดิม เป็นข้าราชการระดับสูงในสมัยก่อน ซึ่งคำว่าจางวางเป็นคำเรียกตำแหน่งข้าราชการในกรมมหาดเล็ก และคำว่าอิ่ม เป็นคำสร้อยที่ตั้งขึ้นมาให้เข้ากับร้านอาหาร หมายถึงอิ่มอก อิ่มใจ อิ่มท้อง ร้านนี้เลยชื่อว่าจางวางอิ่ม จุดเด่นของร้านก็คือเป็นร้านอาหารไทย เมนูน่าสนใจก็คือ ข้าวผัดกากหมู มะเขือเผาผัด ปลาเค็ม ปูไข่ดองซอสดำ น้ำพริกคู่ตุนาหงัน เป็นต้น 11. จิ๋มแดง ร้านอาหารทะเลสด บรรยากาศชายทะเลบ้านหนองข้าวเหนียว อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมนูเด่นของร้านนี้คือแกงส้มปลาเก๋า ต้นตำรับหัวหินแท้รสจัดจ้าน หอมใบกะเพราแดง เนื้อปลาสดใหม่ และทอดมันปลาอินทรีรวมถึงปลาหมึกแดดเดียวที่อร่อยสมเป็นร้านอาหารซีฟู้ดริมทะเลอย่างแท้จริง 12. บาลีลาว เป็นร้านอาหารอีสานสไตล์คลาสสิก ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 16 ร้านบาลีลาว เน้นการตกแต่งแบบธรรมชาติ โดยการใช้โต๊ะเก้าอี้ไม้ไผ่ อยู่ในสวนด้านนอก มีลมพัดเย็นสบายๆ ส่วนด้านในเป็นห้องปรับอากาศ เลือกตกแต่งด้วยการใช้โทนสีสันทันสมัย ทั้งสีดำ สีแดง และสีเหลืองไปทั่วทั้งห้อง ส่วนเรื่องอาหารเน้นรสชาติอาหารอีสานแท้ๆ เพราะเจ้าของร้านมีพื้นเพเป็นคนโคราช สามารถทำให้แซ่บแบบสั่งได้ รับรองได้ว่าอร่อยไม่แพ้ร้านไหนๆแน่นอน ชื่อร้านแม้ว่าจะสำคัญ แต่การตั้งชื่อร้านให้แปลกก็ควรคำนึงถึงความเหมาะสมในระยะยาว ไม่ควรใช้คำรุนแรงและหยาบคายจนเกินไป รวมไปถึงไม่ควรตั้งชื่อให้ยาวเกินความจำเป็น และนอกจากนี้การตั้งชื่อร้านต้องให้สามารถจดทะเบียนการค้าได้อย่างถูกต้อง และต่อให้ใช้ชื่อแปลกแค่ไหน ก็ไม่ควรละเลยเรื่องของคุณภาพและบริการที่สำคัญกว่าการตั้งชื่อร้านไปมาก สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ